จะกราบลาเลยครับ
กลับลาเชิญให้เธอบรรลุธรรม
แล้วก็จะมีอะไรถามหลวงพ่ออีกอ๋อหนูหนูถามไปแล้วค่ะ
อามามา
อ๋อเดี๋ยวหนูมีอีกอีกคำถามหนึ่ง
อามาใกล้ๆ
เออ
เออพี่ก่อนไหมคะ
เข้ามาก่อนเลยเธอเข้ามาก่อนเธอจะได้รีบไป
อ๋อ ค่ะคือว่าหนูอยากรู้ว่าอย่างวิหารธรรมคืออะไรคะหลวงพ่อ
ปัญหา วิหารธรรมหมายความว่าคนที่เขาปฏิบัติธรรมลึกๆไปแล้วใช่ไหมหรือบางคนก็สำเร็จไปแล้วใช่ไหมสำเร็จแล้วเนี่ยจะไปไหนอ่ะเพราะที่อายุขัยก็ยังมีเหลืออยู่เช่นทำงานจนสำเร็จแล้วเป็นเศรษฐีแล้วได้ตามเป้าหมายแล้วมันไม่มีอะไรทำ ก็จะไปทำในสิ่งที่มันเป็น อะไรไม่เป็นประโยชน์เช่นไปเที่ยวก็ไม่มีประโยชน์นะสำหรับคนปฏิบัติธรรมเนี่ยเวลาเขาบรรลุธรรมแล้วนี่นะใจเขาก็ยังทำงานอยู่ใช่ไหม เขาก็ต้องหางานอะไรให้ใจทำบางคนก็อยู่กับอารมณ์แบบว่าสุญญตาทุกอย่างมันว่างมันว่างมันมันเป็นการเข้าไปอยู่ในวิหาร ที่
เราสร้างบ้านให้มันเหรอคะ
มามาจิตใจ จิตใจมันจะสร้างขึ้นมาเอง
ค่ะ
แล้วก็เอาสภาวะนั้นเข้าไปอยู่ในนั้นเช่น บางคนก็เป็นอนัตตา คิดถึงอะไรก็เป็นเรื่องที่ อนิจจังไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่เที่ยงบางคนก็ทุกขาเออทุกอย่างมันเป็นทุกข์ไม่เอาคือเป็นเป็นการปล่อยวางเป็นเหมือนคำบริกรรมเป็นเหมือนอารมณ์ที่ไปหล่อเลี้ยงจิตใจให้มันสบายไง คือจะไม่มีจิตใจเหมือนมนุษย์ทั่วไปจิตใจเหมือนมนุษย์ทั่วไปเนี่ยไม่มีงานทำก็เฮ้ยเดี๋ยวไปเที่ยวดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปเยี่ยมเพื่อนเรื่องนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะกลายเป็นจิตใจวุ่นวายอยู่ดีใช่ไหม คราวนี้เขาก็ไม่อยากให้จิตใจเขาวุ่นวายเขาก็อยู่ที่ไหนเขาก็ไปไหนเดินไหนเนี่ยก็เหมือนกับ เอ่อระลึกถึงสิ่งที่ทำให้ตัวเองเนี่ยปล่อยวางเช่นทุกอย่างเป็นสุญญตาไปไหนก็เออมันว่างเปล่านะมันไม่เที่ยงนะหรือบางคนก็เอา เอาอานาปานสติเอาลมเนี่ยลมเข้าลมออกนะเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะ คือหล่อเลี้ยงจิตที่ไม่ให้ไปปรุงแต่งในเรื่องของอกุศลเช่นไม่ไปคิดเรื่องโลภโกรธหลงวิตกกังวลอะไรถ้าไม่มีอะไรอยู่ที่อยู่จิตมันก็จะวิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวไปเจอคนนั้นก็
ไปเรื่อย
มันก็บางทีมันเป็นอกุศลไง
ๆค่ะ
เช่นบางทีวิตกกังวลก็เป็นอกุศล อยากได้ก็เป็นอกุศลใช่ไหม แบบว่ากลัวก็เป็นอกุศล แล้วมันก็จะกลายเป็นว่า จิตมันไปทำงานที่มันไม่มีประโยชน์อ่ะฉะนั้นถ้าจิตที่ทำงานไม่มีประโยชน์ก็จับจิตเข้าไปอยู่ในห้องแอร์ ก็อยู่ในวิหารวิหารธรรมนี้ก็คือมีคำและมีความหมายมีความรู้สึกนั้นหล่อเลี้ยงตัวเองเหมือนกับพระอริยะเนี่ยเขาก็บรรลุแล้วไงแต่เขาจะไม่ฆ่าตัวตายหรอก แต่เขาอยู่ และจะให้เขาอยู่ทำอะไร เขาก็ไม่รู้อยู่ทำอะไรเขาก็เข้าไปอยู่ใน แบบว่าเหมือนกับคำภาวนา ก็อยู่กับอารมณ์ที่แบบว่าทำให้ปล่อยวาง
กับตัวเองอะเนาะ
ว่างเปล่าไม่มีอะไรแล้วทุกอย่างเนี่ยไม่มีตัวตนหรอกทุกอย่างมันเป็นสิ่งสมมุติแล้วก็อาจจะคิดว่าเออมนุษย์กำลังทำอะไรกันวะ มันมันเล่นละครกัน <laughs> นึกว่าป่ะ นั่นแหละก็คือหล่อเลี้ยงอารมณ์ให้ตัวเองนั่นน่ะแบบสบายไง
แล้วถ้าเกิดว่าตอนที่ตอนที่สมมติเรานั่งสมาธิไปเนี่ยอย่างคำว่ายุบหนอพองหนอพอถึงเวลาตอนที่เราแบบหลุดเข้าไปจิตมันว่างแล้วอะค่ะหลวงพ่อคำเนี้ยมันจะหลุดออกจากเราไปเลยหนูจะไปเพ่งที่ลมหายใจเข้าออกอันเนี้ยหลวงพ่อเคยบอกว่าเราต้องมีบ้านที่จิตอยู่ ลมหายใจเข้าออกคือบ้านของมันได้ไหมคะ
ได้แต่มันมีประโยชน์แหละเธอก็ได้เด็ดดูลมหายใจเธอจะมีปัญญาอะไรเพิ่มขึ้นน่ะ เธอก็ได้เด็ดดูลมแล้วลมมันจะไป ลมมันจะไปทำให้เธอฉลาดขึ้นได้ยังไง
แล้วอย่างนี้เราต้องกลับไปที่ยุบหนอพองหนออีกไหมคะ
ยุบหนอพองหนอเธอก็ทำไปจนถ้ามันเข้มข้นแล้วเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในสภาวะเรียกว่าสงบมากแล้วเป็นปัสสัทธิแล้วเป็นปิติแล้วทีนี้มันก็ต้องยกจิตขึ้นไปไปพิจารณาธรรมเธอก็เป็นคนที่รักสวยรักงามใช่ไหม อ่ารักสวยรักงามเธอก็ต้องเอา อาสุภะ <laughs> หรือเอาธาตุสี่ดินน้ำลมไฟพิจารณาในตัวเธอก็ได้เนี่ยนะตัวฉันเนี่ยนะโอ้มันมีธาตุน้ำเป็นแบบนี้ธาตุดินเป็นอย่างนี้ธาตุลมเป็นแบบนี้ธาตุไฟเป็นแบบนี้สภาวะมันเป็นยังไงตั้งอยู่แล้วยังไงแล้วมันเปลี่ยนแปลงยังไงแล้วมันก็จะคลายออกจากการแบบว่า ยึดมั่นถือมั่น แล้วมันจะกลายเป็นคนแบบว่า เรา เราหลอกตัวเองหรือเปล่าที่เราไป ไปไปเจ้าของสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนั้น ทั้งหมดก็เป็นปัญญาที่จะผุดโผล่ขึ้นมาทำให้เราเนี่ยไม่ถูกอะไรในโลกนี้ ครอบงำขังเราไว้ และนี่คือปัญญาและที่สุดเธอก็จะรู้สึกว่าโลกใบนี้ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอิทธิพลกับชีวิตเธอเลย และจากนั้นไปจิตเธอมันก็ทำงานไปปั๊บปั๊บปั๊บ มันก็เป็นอัตโนมัติเป็นอัตโนมัติว่า เธอก็ไม่ใช่มนุษย์ที่เป็นปุถุชนแล้ว เพราะเธอก็จะเป็นคนที่แบบว่า จะทำอะไรแล้วจะโลภไปเพื่ออะไรไปโกรธไปเพื่ออะไรหลงไปเพื่ออะไร เธอก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างว่าไม่ควรเกิดดีกว่ามันเกิดทำไม มันใจอย่างแล้วเธอก็จะบรรลุ ธรรมเออ อยากก็เปล่า
ค่ะ
อาอยากก็ต้องเป็นแบบนี้ไม่มีอย่างอื่น ไม่มีแสงสีเสียงอะไรมาช่วยเธอต้องจากปัญญาของเธอที่สร้างขึ้นมา จากความสงบที่เธอทำนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วนั้นนี่ก็จะเป็นพลังเธอก็ยิ่งเธอสมองเธอดีๆอยู่แต่เธอก็เจาะลึกเข้าไป เจาะลึกเข้าไปแล้วทุกอย่างนั้นมันจะมีคำตอบให้เธอว่า ละคร เธอ
ใช่
ดูเจ้าชายสิทธัตถะมีทุกอย่าง แล้วเธอก็ไปถามคำถามว่าทำไมเขาทิ้ง เขาเห็นอะไรเขาถึงทิ้ง
เป็นความจริง
อ้าว
เป็นความจริง
คนเนี่ยจะทิ้งอย่างหนึ่งแล้วไปเอาอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็ต้องอย่างนั้นนะมันจะต้องมีค่ามากกว่า เพราะฉะนั้นเขาทิ้งอย่างที่เราต้องการ แล้วเขาไปเอาในสิ่งที่แบบว่าที่ที่มนุษย์ต้องทั้งหลายทำไม่ได้ ก็แสดงว่าสิ่งนั้นต้องมีค่ามากกว่า ก็คือการพ้นทุกข์เออเข้าใจยัง สาธุไปอยู่ในวิหารธรรมก็ได้ ถึงเราจะไม่บรรลุธรรมเราก็อยู่ในวิหารธรรมก็ได้ เวลาไม่มีอะไรก็กำหนดเข้าไปเลยแบบว่าสร้างอะไรก็ได้ให้เป็นอุปนิสัยอย่างใดอย่างหนึ่งเช่น วิหารธรรมของเราก็คือเป็นเป็นข้อทำให้เรา เอ่อทำให้เราจิตมันสงบแล้วก็มีกุศล แล้วก็เป็นการดับความวุ่นวายได้
แต่ว่าหนูยังนึกถึงตรงนั้นไม่ออก
นึกตรงไหนไม่ออก
นึกนึกตรงวิหารธรรมเนี่ยค่ะ
วิหารธรรมคือสำหรับคนที่มันมันเป็นสถานที่ที่ให้จิตเนี่ยไปหล่อเลี้ยงจิตอยู่ในนั้นไม่เป็นอกุศล เหมือนวิหารธรรมก็เหมือนบ้านวิหารก็คือบ้านใช่ไหม เธอไปทำงานที่ไหนมาเหนื่อยเธอก็ต้องกลับไปที่บ้าน ใช่ป่ะคราวนี้บ้านของจิตเนี่ยถ้าเป็นบ้านที่วุ่นวายจิตเธอก็วุ่นกระแตกกระจายไป แต่ถ้าแบบว่าเป็นบ้านของจิตที่มีความสงบร่มเย็นความเป็นอิสระเพราะว่าเธอบอกว่าทุกอย่างมันสุญญตามันไม่มีอะไรเลยมันว่างมันเปล่ามันว่างเธอก็เอาอารมณ์สุญญตานั่นนะมา มากล่อมเธอไว้ไง มันว่างนะมันว่างมันว่าง มันว่างจริงๆจากจากความรู้สึกและจากปัญญา เข้าใจปะ
เข้าใจค่ะตอนเนี้ยหนูนั่งสมาธิเนี่ยหนูจะพยายามเพ่งไปว่า ถึงจุดเขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็นสี่เหลี่ยมที่หนูวางไว้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็จะเป็นสีดำๆเป็นเป็นหลุมของหนูอะค่ะซึ่งหนูจะมองว่าถ้ามันมีความคิดผุดขึ้นมาจากในหลุมเนี้ยหนูจะปัดทิ้งออกไปเลย อย่างนี้ได้ไหมคะ
เธออย่าไปสร้างนิมิตอะไรเพราะว่า นิมิตที่เธอสร้างเนี่ยมันก็เหมือนเธอไป ไปก่อสร้างเราไม่ต้องการก่อสร้างเราต้องการจะดูสิ่งที่มันผุดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ เข้าใจป่ะ
เข้าใจ
แล้วเราก็ดูอาการมันแล้วมันหายไปเราก็อย่าไปติดใจว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงุ้นอย่างนี้คือมันทำให้จิตใจเราหวั่นไหวหรือเปล่า ทั้งชอบหรือไม่ชอบ เราก็จะไม่เอาเราต้องทำใจให้เราเป็นกลางว่าเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เข้าใจยัง
เข้าใจ
เดี๋ยวเธอก็จะบรรลุแล้วเตรียมตัวสาธุ